ดีค่ะ อันนี้เรา จะมาขับ Grab หลังจากที่เราไม่ได้ขับมาประมาณ1ปี หลังจากโควิดรอบแรก ตอนนี้ก็เป็นช่วงล็อกดาวน์แล้วก็ work from home 100%มีเวลาว่าง วันนี้วันเสาร์อาทิตย์เลยมา ลองขับ Grab วันนี้เป็นการเปิด Grab กับ Lalamove 2 แอปด้วยกัน ออกมาตั้งแต่ 11:30 แล้วแหละว่า ตอนนี้ได้งานที่3ละ งานแรกเป็นงาน Lalamove งานที่2เป็น Grab งานที่3ก็เป็น Grab อีก เป็นร้านเดิม ตอนนี้อยู่ลาซาลอเวนิว คนเงียบมาก วันนี้เราก็ได้งานของ ออก้าเบเกอร์ แอนด์บูเชอร์ ไปส่งที่ไหนวะ ซอยสุขุมวิท54 บางจากนะ เป็นงานของ Lalamove งานนี้ 93 บาท โอ้ สุดยอดเลย ไปกัน ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเสื้อให้เป็น เสื้อที่ไม่ใช่ Grab ก่อนนะ นี้ น่าจะเป็นงานที่2 ร้านสเต็กลาว อุดมสุข คือได้งานนี้จาก การไปส่งที่บางจาก และระหว่างทางกลับมาแบริ่งเราได้งานนี้ ซึ่งไปส่งที่ ปากน้ำ แล้วงานนี้ได้ทิปประมาณ 30 บาท บ้านน่ารักมาก
วันนี้ได้งาน Grab งานที่2ร้านเดิม ร้านออก้า ไปกันเลย
ก็ได้ออเดอร์ที่3จากร้านออก้า เรากำลังจะไปส่งให้ลูกค้าที่ แถวๆปากน้ำ ไกลเหมือนกันนะ ราคาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ น่าจะ70กว่าบาท ไปกันเลย ใส่ได้ไหมเนี่ย โอเค กองหลังได้
A few moments later.
สวัสดีตอนเย็น คือตอนนี้เรา ออกมาขับหลังจากที่เราพักไป ตอนช่วงประมาณ 3:30 ถึงประมาณ 4 โมง แล้วก็ได้งาน Lalamove ก่อนหน้านี้นะ1งาน ไปส่งที่แถวแถวเมกะบางนาจากแบริ่ง แล้วตอนนี้ระหว่างทางกลับแบริ่งเราก็ได้ร้าน อะไร Factory บุฟเฟ่ตรงถนนบางนาตราด ใช่ ก็แวะรับเป็นออเดอร์เงินสดนะ 900 กว่าบาท ต้องเติมเครดิตอีกต้องรออีกโอ โอเค เอ๊ะ มีน้องเป็ดด้วย ตรงหน้าร้าน Holly Coffee น้อง น้อง น่าจะร้อนนั่นเนี่ย ตอนนี้เราได้ออเดอร์มาแล้ว เต็มไปหมด ใส่ยังไงให้หมด ไปส่งออเดอร์กัน ไป ตอนนี้ 6 โมงแล้ว เราออกมาจากแต่ 11:30 ตอนนี้ ในแอป Grab มันขึ้นรายได้ประมาณ 330 แต่มี ทิปแยก อีกประมาณ 20 บาท ก็จะเป็น 350 ถ้ารวมงานนี้ก็น่าจะเป็น เกือบ 400 ได้ แต่ใน Lalamove ได้ 2 งานเป็น บินอย่างเดียวเลย เกือบร้อยเกือบร้อย งานแรก 90 กว่าบาท งานที่ 2 135 บาท แล้วก็เขาก็ให้ทิปมาด้วยก็ประมาณ 200 แล้วก็ตีไปอย่างนี้ วันนี้ก็ เดี๋ยวคงฝนจะตก โอ้ดูฝน เดี๋ยวก็คงได้กลับแหละถ้าฝนตก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่ 600อ่ะ 600 ได้ สำหรับ comeback กลับมา ขับ Grab ในรอบ 1 ปี นะ งาน Grab งานที่ 1โอ้จำไม่ได้แล้ว แต่ ต่อจากส่ง อะไรวะ ส่งปิ้งย่างเกาหลีตะกี้ไม่ได้ ร้านก๋วยจั๊บ ในซอยลาซานที่ไม่มีหน้าร้านโคตรเท่ดูต้องไปรออยู่อย่างนี้ มาส่งยังไม่ถึงบ้านเลยแม่งฝนตกเจ้ย น่าจะงานสุดท้ายแล้วฝนตกหนักมากๆ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 6 โมงจะ 1 ทุ่ม มันวิ่งได้ถึงประมาณ 2 ทุ่ม ถ้าจะเข้าห้องเลย บ๊ายบาย น้องตากฝน วันนี้ เราเข้าบ้านตอน 2 ทุ่ม เราจะมาสรุปงานว่า วันนี้ทั้งวันเราได้ กี่งาน สรุปแล้วเราออกมาตั้งแต่ประมาณ 11:30 ถึง 3 โมง แล้วก็ออกไปอีกรอบตอน 4:30 ถึง 2 ทุ่ม รวมทั้งวันเราได้ Lalamove 2 งาน ได้ Grab 8 งาน วันนี้รวมเป็น 10 งาน เงินทั้งหมดที่เราได้วันนี้ก็คือ จาก Grab 542 บาท บวกทิปแยกข้างนอกอีก ประมาณ 64 บาท Lalamove เราได้ 228 บาท แล้วก็ทิปแยกประมาณ 15 บาท ทั้งหมด ก็ 849 บาท วันนี้ไม่ได้เสียค่า ข้าว เพราะว่ากลับมากินข้าวแฟนทำให้ ที่บ้าน ก็ เป็นการกลับมาขับ ที่แบบ เจอทั้ง แดด ลม ฝน โอ้โห น้ำท่วมกระจาย เป็นอะไรที่สนุกดี ใช่ ก็ เดี๋ยวคงมาทำคลิป อะไรแบบนี้อีก หลายๆคลิป ต่อๆไป น่าจะ เจอกันจ้า